คนวันเสาร์สวัสดีค่ะ อาจารย์ส้มมะมาแล้ว 1-7 กุมภาพันธ์ 2566 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ การเดินทางครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวก่อนมาคุยกันก่อน อย่าเพิ่งไป มีโอกาสได้เดินทางแน่นอน มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอน แต่ขออย่างหนึ่งไพ่เนี่ยมีความดื้อรั้นมากนะ ไพ่ใบนี้ก็ดื้อ ไพ่ใบนี้ก็ดื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย สัญญาได้ไหม ถ้ามีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท ใครสนใจโทรคุยก็ 20 นาที 299 บาท 10 โมงถึง 2 ทุ่ม มีคิวว่างทุกวันจองได้เลย ตอนนี้มันมีความดื้ออะไรบางอย่าง แต่อาจารย์ว่าถ้าดื้อในทางที่ดีเยี่ยม ความดื้อในทางที่ดี อันนี้หมายถึงการเดินทางค้นหาความฝัน คุณจะหนีออกจากบ้านไปเป็นดารานักร้องนักแสดงอยากเข้าวงการ คุณจะหนีออกจากบ้านไปหาความฝันไปทำชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ ใครอยากไปอยู่เมืองนอก ใครจะเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการ อาจารย์เคารพในความฝันของพวกคุณทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความดื้อในทางที่ดี มันจะทำให้คุณรู้ว่าเสียงเรียกร้องในหัวใจคุณต้องการอะไร ชีวิตทุกวันนี้ อาจารย์มองว่าคุณไม่ได้แย่ แต่มันแค่ยังไม่ใช่ทางที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นสนใจอะไรล่ะ อยากทำอะไร อยากเรียนอะไร อยากมีธุรกิจ อยากมีกิจการเล็กๆได้ อยากเรียนต่อ อยากศึกษาต่อได้ เพราะฉะนั้น ดื้อให้ถูกที่ถูกทาง แต่มันจะมีอยู่กรณีหนึ่ง เพราะว่าไพ่ขึ้นแบบนี้ไม่เตือนไม่ได้ มันจะมีไพ่อวดดี เราอย่าอวดดี ความอวดดีในที่นี้หมายถึงไม่ฟังใคร ไม่สนใจใครเลย เอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าคุณอวดดีแล้วตัวเองไม่เดือดร้อน อาจารย์ก็ไม่ว่านะ แต่ถ้าคุณอวดดีแล้วคุณเดือดร้อน คุณต้องมานั่งรับผิดชอบกับอะไรที่คุณเองก็ รู้เท่าไม่ถึงการ ขอร้องนะ อาจารย์ขอร้องอย่าใช้คำนี้เด็ดขาด ดังนั้นประเมินตัวเองด้วยนะ ความมั่นใจ ความดื้อรั้นเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่อวดดี แค่นั้นจบ ความสำเร็จรออยู่นะ ความรัก ไหวไหมล่ะ คนมีคู่อ่ะ ไหวไหม อยากรู้อยากเห็นอยู่ไหนทำอะไร ไม่ไว้ใจ นิสัยเหมือนเด็กไม่รู้จักโต หรือบางที เหมือนมันมีอะไรใหม่ๆ เข้ามา แล้วทำให้เรารู้สึกว่า <sighs> มัน หวั่นไหว อาจารย์ถามคำเดียวนะ คนที่คบอยู่เนี่ย ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าคำตอบคือใช่ ไปต่อได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ คุณรู้สึกว่าเขาก็ดีนะอาจารย์ แต่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนแค่นั้นจบง่ายๆสำหรับคนที่โสด คนที่โสดเรื่อยๆนะมันจะมีคนเข้ามาแหละแต่ช่วงนี้จะเจอคนอายุน้อยกว่าอยู่เรื่อยเลยอะนะถ้าคบเด็กสร้างบ้านแล้วมันไม่บรรลัยเนี่ยก็คบไปเถอะแต่ถ้าคบเด็กสร้างบ้านแล้วเหนื่อยใจก็ bye bye นะจ๊ะเพราะบางคนเนี่ยโตก็จริงแต่โตแต่ตัวนิสัยเหมือนเด็กไม่รู้จักโตเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลาอันนี้คือคำแนะนำจากอาจารย์ด้วยความปรารถนาดีการเงินไม่ได้แย่ ใครอยากได้รับข่าวดีทางการเงินมีโอกาสได้เงินนะ เลขจากการเดินทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดีเลขเด่นสำหรับคนวันเสาร์คือเลข8นะเลข8นะจ๊ะจะ0880หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ไปดูเอากันแล้วกันได้ทั้งหวยไทยและหวยต่างประเทศนะส่วนเรื่องของการลงทุนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเล็กๆแล้วค่อยเติบโตอย่าดื้อรั้นอย่าอวดดีอย่าเล่นใหญ่อะไรก็ตามที่จะทำให้เดือดร้อนนะ หลีกเลี่ยงนะ การตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่มีประโยชน์มีแต่จะเกิดโทษเพราะฉะนั้นใช้เงินให้ถูกประเภทแล้วอะไรที่ยังไม่มั่นใจกรุณาศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะจ๊ะอันนี้คือเตือนแล้วนะจ๊ะบอกเลยอ่ะส่วนเรื่องของการขอวีซ่าได้การทำธุรกิจธุรกรรมผ่าน สุขภาพ ไม่มีอะไรแย่นะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ขา ระมัดระวังขาเข่าเท้านอกนั้นอย่างอื่นสบายๆสีมงคลคือสีแดงแล้วก็สีเหลืองเลขมงคลเลข8ช่วงเนี้ยอย่าหยุดนิ่งอย่าอยู่กับที่มันต้องมีเรื่องของการเดินทางเดินทางแล้วดีเดินทางแล้วรวยเดินทางแล้วได้รับอะไรใหม่ๆรวมไปถึงเรื่องของการที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นอาจารย์ขออวยพรให้คุณได้เจอสิ่งที่ใช่ที่ชอบและตอบโจทย์สำหรับตัวเองการเสริมดวงช่วงเนี้ยไถ่บาปสักนิดนึงนะเคยฆ่าสัตว์เคยอะไรไว้อะไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยกบปล่อยปลาปล่อยหอยขมเป็นการเสริมดวงแค่นั้นง่ายๆหรือใครจะทำบุญกับเด็กกำพร้าสถานสงเคราะห์เป็นการเสริมดวงก็ได้กดแชร์ให้ด้วยนะเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์จ้า